หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน จากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักกับสมาชิกในครอบครัวของเราไปแล้วนะครับ ยังจำกันได้หรือเปล่าครับ ว่าแต่ละคนในครอบครัวนั้นเราเรียกว่าอะไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรู้จักกับเรื่องต่อไป เรามาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนไปแล้วกันก่อนครับ ให้น้องๆเลือกภาพให้ตรงกับคำอธิบายให้ถูกต้อง พ่อของพ่อ แม่ของแม่ พ่อของแม่
น้องของพ่อ
แม่ของพ่อ น้องของแม่ วันนี้วันเสาร์แต่พลอยก็ตื่นแต่เช้า ล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ลงมากินข้าวกับครอบครัว และเมื่อรับประทานข้าวเสร็จแล้ว
พ่อคะ วันนี้พ่อพาพลอยไปเที่ยวนะ นะคะ
ไม่ได้หรอกลูก วันนี้พ่อยุ่งมากเลย
อ้าว ทำไมล่ะคะ หนูอุตส่าห์เป็นเด็กดีตื่นตั้งแต่เช้า
แต่พ่อต้องไปดูแลต้นไม้ในสวน แล้วก็สัตว์ในคอกของเรานี่ลูก
พ่อก็หยุดสักวันหนึ่งไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้หรอกลูก ถ้าหยุดเราก็ไม่มีรายได้นะ
มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่จ้า ก็พ่อมีหน้าที่ทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงดูทุกคนในครอบครัวของเรานะ
ก็ได้ค่ะคุณพ่อ หนูเข้าใจค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
พ่อของพลอยทำอาชีพเกษตรกรรม ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว และครอบครัวของน้องๆทำอาชีพอะไรกันบ้างครับ รู้แบบนี้แล้วเพื่อนๆคงได้ทราบแล้วนะครับว่าทำไมพ่อถึงได้ทำงานหนักทุกวัน เพราะว่าพ่อของเรามีหน้าที่สำคัญคือทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวนั่นเองครับ
พอพ่อออกไปทำงานได้สักพัก พลอยถือกล่องของเล่นมาหาแม่แทน
แม่ขาคุณแม่มาเล่นกับหนูหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนละกันนะลูก รอแม่ทำงานให้เสร็จก่อน
ทำไมดูทุกคนยุ่งจังเลยล่ะคะ
แม่ยังต้องกวาดบ้าน ล้างจาน ถูบ้าน ซักผ้า
แล้วก็ออกไปซื้อกับข้าวอีกนะจ๊ะ
โอ้โห เยอะจังเลยนะคะ แล้วทำไมแม่ต้องทำด้วยล่ะคะ
ก็มันเป็นหน้าที่ของแม่นี่จ๊ะ ที่ต้องดูแลความเป็นอยู่ของทุกคนในบ้าน
คุณยายคะคุณยายเล่นกับหนูได้ไหมคะ ไม่มีใครมีเวลาว่างเล่นกับหนูเลย
มาพลอย มาคุยกับยายตรงนี้ลูก พลอยต้องเข้าใจนะลูก ว่าทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ตัวหนูเอง หนูก็ต้องมีหน้าที่เรียนหนังสือ ทำการบ้านตามที่ครูสั่ง แล้วก็เป็นเด็กดีไงลูก อย่าไปน้อยใจว่าไม่มีใครมีเวลาให้นะหลาน
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง หนูเองก็ต้องมีหน้าที่เหมือนกัน หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณยาย
เพื่อนๆรู้กันแล้วว่าทำไมแม่ถึงต้องทำงานบ้านทั้งวัน เพราะว่าแม่ของเรามีหน้าที่สำคัญคือต้องดูแลความเป็นอยู่ของทุกคนในครอบครัวนั่นเองครับ
แต่ในบางครอบครัว หน้าที่ของพ่อและแม่นั้น ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ เช่น บางครอบครัว คุณพ่อและคุณแม่อาจจะออกไปทำงานข้างนอกกันทั้งคู่ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ต่างๆของตัวเอง น้องๆเองก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือ เคารพและเชื่อฟังพ่อแม่และคุณครู นอกจากนี้แล้ว น้องๆยังสามารถช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆได้อีกด้วยนะคะ เช่น เก็บผ้า ทำความสะอาดบ้านเป็นต้นค่ะ น้องๆจะเห็นได้ว่าหน้าที่ของแต่ละคนในครอบครัวนั้นจะแตกต่างกันไป เช่นพ่อแม่มีหน้าที่ในการเลี้ยงดูลูกและคนในครอบครัว ตายายมีหน้าที่คอยให้คำแนะนำกับลูกหลาน และลูกเองก็มีหน้าที่ในการเคารพเชื่อฟัง ตั้งใจเรียนหนังสือ และช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนปฏิบัติตัวตามหน้าที่ของตัวเองได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้ว ครอบครัวของเราจะมีความสุขค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้น้องๆ ก็คงได้รู้ถึงหน้าที่ของตัวเองกันแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาของกิจกรรมสนุกๆส่งท้ายกันแล้วค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆเลือกเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกต้องและเลือกเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิด ข้อ 1 ลูกมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ ข้อ 2 หน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในบ้านคือ ลูก ข้อ 3 หน้าที่ของทุกคนในครอบครัวมีความแตกต่างกัน ข้อ 4 จากเนื้อเรื่องพ่อของพลอยทำอาชีพค้าขาย ข้อ 5 ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แล้วครอบครัวจะมีความสุข เอาล่ะครับน้องๆได้เวลาพบกับคำเฉลยกันแล้วดูสิครับว่าน้องๆคนเก่งทำถูกกันกี่ข้อ ข้อ 1 ลูกมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ ถูกต้อง เพราะลูกมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่และยังมีหน้าที่ช่วยคุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆได้อีกด้วย ข้อ 2 หน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในบ้านคือลูกเป็นคำตอบที่ผิดครับเพราะหน้าที่ดูแลครอบครัวนั้นเป็นของคุณพ่อคุณแม่ ข้อ 3 หน้าที่ของทุกคนในครอบครัวมีความแตกต่างกัน เป็นข้อความที่ถูกต้องครับ เพราะแต่ละคนมีหน้าที่ต่างกันครับ เช่น คุณพ่อมีหน้าที่ทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว คุณแม่มีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ภายในบ้าน และน้องๆเองก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ครับ ข้อ 4 จากเนื้อเรื่อง พ่อของพลอยทำอาชีพค้าขาย เป็นข้อความที่ผิด เพราะในเรื่องคุณพ่อของพลอยทำอาชีพเกษตรกรรม คือปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ ข้อ 5 ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์ แล้วครอบครัวจะมีความสุข เป็นข้อความที่ถูกต้อง เพราะถ้าทุกคนทำหน้าที่ของตนได้ถูกต้องและสมบูรณ์แล้วนั้น ครอบครัวก็จะมีความสุข สนุกไหมครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ได้รู้หน้าที่ของคนในครอบครัวว่าสำคัญอย่างไร แต่ขอบอกว่าเรื่องที่จะเรียนกันคราวหน้า น่าสนใจกว่านี้อีกครับ เพราะเป็นเรื่องของสิทธิของสมาชิกในครอบครัว จะเป็นอย่างไรนั้นอดใจไว้รอพบกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ